สวัสดีครับ ผมหวานชาวไร่นะครับ จะพามาดูที่สวยๆนะครับสวยๆบรรยากาศดีๆครับ วิวเขาวิวอะไรนะครับ วิวเขาวิวอะไรนะครับ สวยนะครับ ห่างจากถนนมิตรภาพประมาณหกกิโลเมตรนะครับ ห่างจากหมู่บ้าน น้ำไฟฟ้าประปาก็ประมาณสักโลกว่าโลกิโลกว่านะครับผม สวยครับสวย ตอนนี้พื้นที่กำลังปลูกข้าวโพดอยู่ครับ เหมาะครับเหมาะ เหมาะกับทำการเกษตรนะครับ สวยครับสวยหรูครับสวย ห่างจากกรุงเทพประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับ ห่างจาก ตัวเมืองโคราชก็ประมาณ หกสิบกิโล ห่างจากปากช่องก็สิบกิโลครับ ห่างจากสีคิ้วก็สิบกว่ากิโล ห่างจากเขาใหญ่ก็ประมาณสิบ สิบกว่ากิโลครับผม สวยครับสวย ท่านใดชอบก็ ทักมาครับทักมาครับ อีกไม่นานครับเก็บเกี่ยวข้าวโพดก็ น่าจะ โอเคนะครับ รอเก็บเกี่ยวข้าวโพดก่อนนะครับ แปลงนี้ครับสวัสดีครับ เอามาให้ดูกัน ชมกันก่อนนะครับ